อ้าว
มองไม่เห็น ถ่ายให้ด้วย
ให้ขับให้ขับ เห็นไหมเนี่ย ดูเขาขับเนี่ยดูเขาขับเนี่ย
เกียร์หนึ่งไปทางไหน
เหมือนเดิม เอาไป
โอ้ยมันโดดอ่ะ
คาร์ดต่ำ เหยียบเส้นขาวก็ได้เนี่ย
โอ้โห เดี๋ยวหนูแอบข้างก่อน
ใส่เกียร์สองเหมือน 1.9 อ่ะ เหมือนรถเหนียงแหละ อี
พี่ก็ดูดิ
ทำเป็นลืม
พี่หนู โอ้โหแล้วดูพี่ บอกสิ
ต่างจากเดิมไหม
ต่ำมากมองไม่เห็นเลย
ฮะ ต่างจากเดิมไหม
ต่าง
ซีโน่เป็นยังไงซีโน่ เอ้าทำไมอายอ่ะ
ไอพี่นุ่นเหรอ
รู้ไหม ให้ น้องซีโน่ไปนั่งอยู่ไงนี่คออยู่พวงมาลัยเพราะว่ามองไม่เห็น
พี่โอ้ยดูแต่พี่นุ่นก็พอเนี่ย ไม่เห็นเลย
ดูครับสายตาน้องนุ่นครับ
เท่าอันนี้พอดีเนี่ยเท่าขอบพวงมาลัยตรงนี้พอดีเลย
ระวังดับเด้อเกียร์อะไรนั่น
ยาสี่
ขาถึงไหมเอาหมอนยัดไหม
เหลือง เหมือนนั่งกับพื้นอ่ะ อย่างสูง
แต่ก่อนมันสูงใช่ไหม
สูง
ตอนที่เหนียงขับตอนนั้นอ่ะ
ตอนคันเก่าก็สูงกว่านี้นิดนึง
อันนี้เฮ็ดดีจังมักสัง
โอ้
เอาแล้ว
ต่ำมาก ครั้งที่สองนะที่ขับรถพ่วงช่างเอี่ยวแต่ตอนนั้นขับแม่
ตอนนั้นขับตอนเดียวตอนนั้น มัน
แล้วใส่หนึ่งใช่ไหมเนี่ย
ใช่ ยังไม่ดับเบิ้ลหน่อยค่อยๆปล่อยใช่คาร์ดมันต่ำมันต้องเลียนิดนึง
ขาต่ำมาก
มันจะกระโดดเลยไง ต้องให้ชิน เหนียงต้องค่อยๆเลียเหยียบคันเร่งนิดนึงเพราะว่ามันเป็นรถหนักตอนนั้นเหนียงขับรถเปล่าไง
ใช่ แล้วทีนี้ถ้าเราแบบไม่เลียให้หัวมันโดนตึกตึกตึก
เป็นยังไง นั่งรถช่างเอี่ยวเป็นยังไง ดีใจไหมครับ ฮะ
ดีใจครับ
เว้ยคือบ่เอาปากมา หมอนี่แม่ เว้ย มีปากวะนี่
นี่
เฮ็ดดีเฮ็ดดี
ดีจังหมดสาม เราปล่อยไหลสามเลยได้ปะ ไปเรื่อยๆ
ก็ปล่อยไม่ต้องเหยียบคันเร่งก็ได้ปล่อยให้มันไหลของมันเอง นี่ก็เกียร์สามเนี่ย
ใช่อันนี้เยอะค่ะ โอ้โห พี่มองเห็นเหรอ อย่างเงี้ย
ออกเลยนี่มีของขวัญมาให้นี่เอาถอดออกเลยถอดที่ล่ะห้วยหมกหมอนี่แม่
เขินเขิน
เขินดิเอาไปทิมเลยนี่นะเสื้อนี่นะ เอาแกะเบิ้ง ข้างล่างข้างล่าง นี่ก็หยอกน้องครับน้องเป็น FC ผมข้างไข่สุดๆ แกะเลยฉีกเลย
ต่อไปเขาหล่อเลยอ่ะ
บอก แม่นะตัวละ500ใช้ได้ไหมอ่ะ เนี่ยเล็กสุดแล้ว เป็นยังไงเนาะใส่ไปแล้วเอาใส่ดูดิ เอา อนาคตเองก็โตหรอก
แต่ได้พอดีแหละ
ได้อยู่ เขินๆนิดนึง นี่เดี๋ยว ได้อยู่ ร้อนทวนุ่น
ไม่ชิน
ทำไมไม่ชิน
ก็มันต่ำพี่เหมือนหนูนั่งติดพื้นอ่ะพี่ไม่ต้องใส่เบาะก็ได้ถ้าพี่แบบจะโหลดขนาดนี้อ่ะ
ทำไมน่ารักกว่าเดิมอ่ะ
พี่ไม่ต้องใส่เบาะก็ได้ถ้าพี่จะโหลดต่ำขนาดเนี้ย
เบาะโหลดครับเบาะโหลด
ถอดเบาะออกเลย
อันเก่าสีแดงอีกตัวหนึ่งอะต่ำกว่านี้อีกนู่นไปอยู่ข้างล่างนู่น แต่นู่นยังไม่ชินแต่มันรับดีไหมข้างล่างมันรับดีไหม
พอดีอ่ะ
ไม่ข้างหลังเหนียงอะ
เนี่ย
มันกระชับไหมคือมัน โอบดีอะ
มันก็โอบดีมันก็พอดีพอดีตัวเรามันก็สบายถ้าขับระยะทางไกลมันก็จะอยู่ประมาณเนี้ย
ใช่
ก็จะสายตาก็จะพอดีแต่เพียงแต่ว่ามันจะมองข้างหน้าเราไม่ค่อยเห็นเราต้องใช้กระจกนั้นเราต้องมองกระจกนั้นตลอดเหมือนถ้าเราตีโค้งอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราแบบระยะกระชั้นชิดอย่างเงี้ย
มันก็ต้องให้ชินนะ
มันก็ต้องมองกระจกนั้นขนาดหนูขับรถดำอ่ะกระจกสามตัวนั้นอ่ะเป็นประโยชน์ของหนูทั้งหมดเลยนะถ้ากระจกอันใดหายอันหนึ่งอ่ะหนูขับรถไม่เป็นเลย
อันนี้ก็ประโยชน์ทั้งหมดนั่นแหละกระจก
ประโยชน์ทั้งหมดมองเห็นหมดเนี่ย มันก็สบายนะ
ให้ซีโน่กระโดดไปขึ้นแล้วบอกให้ซีโน่ขับ ซีโน่หนูขาไปอยู่นู่นหัวคออยู่
หัวคออยู่นี่วะ
มองไม่เห็นอดขับเลย ว่าจะให้ขับซะหน่อย อดขับเลยนะมองกล้องนี้ ได้เสื้อใหม่ครับสวยเลยไหน ชอบไหม
ชอบครับ
ชอบไหม
ชอบครับ
โตไปต้องเก่งเหมือนพี่นะ เอาแบ
เก่งเก่งกว่าช่างเอี่ยวบอกงี้
บคนด่าเยอะๆนะ ทำไงก็ได้ให้คนด่าเยอะๆโอเคไหม
สอนน้องไม่ด
ทำยังีไงก็ได้ให้คนด่าเยอะๆ เฮ็ดดีป่ะจังบักสัง สุดยอดน้องเป็น FC ข้างใครช่างเอี่ยวมาก
เออเดี๋ยวเราจะมีคนเมนนะว่าพี่เอี่ยวลงตัวเองหรือเปล่า
ฮะ
พี่เอี่ยวลงตัวเองหรือเปล่า
ก็ไม่ไปไหนก็ถ้าเขาให้มาม่าเราก็กิน
ดีกว่าไม่มีอะไรกินเนาะ
ใช่ไหม ในสามชาหน่อยดิ
โอ้สามชาไม่เป็นอ่ะ อันนี้เหรอ เขาบีบ
เตะมันก็อยู่ตรงนั้นตัวเนาะนุ่น
<laughs> เขาบีบยังไงอะบีบไม่เป็น โอ้ยมันบีบไม่ได้
สอง
หัวขบวนจะถึงหมู่บ้านแล้วเนี่ยถึงท้ายหมู่บ้านแล้วตรงร้านค้า
ทราบท้ายขบวนอยู่ตรงป่ามันเปลี่ยน
ตรงที่กองดิน
มีมาอีกเพิ่มเติมอยู่รถดินนี่
ทราบว2ว8ครับ
ป.5ได้ป.10ค่ะ กลายเป็นคนตัวเล็กๆบางครั้ง
นี่ก็ ขบวนก็ใกล้จะถึงแล้ว นานๆเราก็
นานๆออกมาทำบุญเนาะ
ออกมาทำบุญทีหนึ่งก็
ตั้งแต่บาปเนี่ยบอก
ตั้งแต่นานแล้วตั้งแต่เรื่อง หลายอย่างนะครับชีวิตก็ต้องสู้ต่อไปนะครับต้องสู้ต่อไป ใครจะว่ายังไงเราก็
พี่เหี่ยวคลิปพี่เหี่ยวในช่องหนูอะ คนดู3 ล้านกว่าคนเม้นทุกวันเลยนะ
โอ้โหเฮ็ดดี
กี่เดือนแล้วก็ไม่รู้
เฮ็ดดีจังมักสัง
แต่แบบมันขึ้นคนเม้นตลอด
พอดีไหม ชอบไหมครับ
เจ้าครับเจ้าครับ
คือบ่ปากบักมอนี่แหม ฮะ
ถือโทรศัพท์ไว้ทำไมอะทำไมไม่ถ่ายคลิปอะ
ขบวนเข้าวัดแล้วครับ
ทราบท้ายกระบวนยังถึงที่ถมดินอยู่
ซุ้มประตูถึงซุ้มประตู
เฮ้ย นู่นๆไอ้คนนั้นรอนะเห็นไหมอยู่ในป้ายนะเห็นไหมนะยังรอเลยนะ
ไหน โอ๊ย ไหน
นี่เนี่ยในป้ายเนี่ยยังรอเลย
ไม่เห็นเลย
เนี่ย จำไว้ ไม่พูดด้วยแล้ว นิโน่กินน้ำไหมครับ กินไหม ฮะ เอาน้ำอะไรเอาไหน น้ำเปล่าหรือน้ำอะไร
เอาทุกอย่างบอกเลย
นี่ก็จะเป็นเสบียง หนวกหูอ่ะ
เออแล้วเปิดทำไม
เอก็ไม่เย็นนี่เป็นไง แต่เอตันนะเดี๋ยวจอดสงกรานต์นี่แหละเราทำเอใหม่
พี่มันไม่ค่อยเย็นนะ
ใช่มันไม่ฉ่ำ
มัน มัน
ถามว่าน้ำยาเอมันมีไหมมันมีอยู่แต่ว่ามันไม่ฉ่ำ
เหมือนรถหนู
มันโอ้ปีหนึ่งเนาะรถวิ่งงานวิ่งมันทรงมันเส้นเนาะ
รถหนูวิ่งอยู่ในดินนะ ไม่เป็นนะ เออมีรถดำตามหลังคันหนึ่ง
มีรถดำด้วย ไอทางเข้าวัดแคบไหม
อืมไม่รู้เหมือนกัน
ฮะ
แต่หนูผ่านมาหนูก็ไม่รู้เหมือนกัน หนูไม่ได้สังเกตไง
นี่มาจากบ้านหรือว่ายังไง
มาจาก บ้านที่สุรินทร์แล้วก็มารับพี่วูดแล้วก็
อ๋อ
มาหาน้ำฝนแล้วก็ออกมานี่
หาน้ำฝน วุฒินี่คือใคร
ไม่รู้เหมือนกัน
พี่ชาย
พี่ชาย
อ๋อโอเคเฮ็ดดีเฮ็ดดี นี่ครับเรามาทำบุญที่วัด บ้านเทพสถิต ตำบลตะลุมปุก คำเขื่อนแก้วยะโส ธร นุ ดูมาถ่ายคลิปเขา ยับเลย ไปแล้วก็นี่ก็ฝากไว้กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม เพจของน้องสาวผมด้วยนะ
เพจชื่อเพจสาวนุ่นพาลุยไทยแลนด์นะสาวนุ่นน้ำซิ่งไม่ได้เล่นแล้วเล่นสาวนุ่นพาลุยไทยแลนด์
ก็เป็นกำลังใจให้น้องด้วยละกันใครที่ อยู่ช่องช่างเอี่ยวยังไม่ได้กดติดตามน้องนุ่น
มาติดตามด้วยนะจะ 100,000 sub แล้ว
ช่องใหม่ช่องใหม่ ช่องใหม่นะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องสาวผมด้วยแล้วกันโอเคโอกาสหน้าเจอกันใหม่พี่น้องไปดูฟังนู่นกันเชิ๊บๆ